ไอ้น้อปั้นเขาเลยตึงเนาะที่นี่ ไอ้น้อที่นี่ เอาเงินเรือนเด้อเงินเรือนออกแล้วเด้อ
ค่านมอีหลา
เอ้ย
เรื่องกวนยังมาบ่นอน
ไหนล่ะปั้นปั้นนี่ล่ะ
เด้อ
ปั้นปั้นเด้ เอาไว้ ที่จังเห็นหง
สิพวง
เพิ่มเงินเดือนให้1,000เป็น6,000เด้อเนี่ย
สิพอทรงทราบภารกิจพอ
เพิ่มให้1,000 บาทเป็น6,000แล้ว นับเบิ่งกันนะแม่งผมอยู่เก็บ2 เดือนผมได้ได้เงินตามนั้น6,000
สาม สี่ ห้า
เงินร้านเกมล้วนๆนี่
อันนี้อันละ500พุ่น
ละพันตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พันบาท
ถูกต้อง
เงิน
อ่านน้องมีร้านครับ
ต้องพร้อม
การเงินทราบภารกิจ
ถูกต้องพร้อมคุณแล้วเฮ้ย ให้ปั้นด้วยเด้อ ซื้อยามาให้ฉีดให้ปั้นด้วยเด้อปั้นไม่สบายเด้อนี่นั่นน่ะ
เอาไว้ยาหลอดนึง
ซื้อครีมอาบน้ำให้ปั้นด้วยนี่อาบน้ำให้ปั้นด้วยเด้อไอ้ตึง
มัน
ปั้นตายหนีปลาเด้อ
เข็มปฏิมันตายเลยโอ้ยลูกไปฉีดมาหลายเดือนมันตายเลยเหรอวะ
วีผมหล่อให้ปั้นกันเด้อ
นอนมีทีวีเหรอเว้ย
เมื่อแรงซื้อ
เอ้า
ซื้ออาหารแซ่บๆให้ปั้นด้วยเด้อ
ว่าตายเลย ถ้ามวงเนี่ยโอ้ยฉีดมาหัวสั่นมันงอนเด้ออย่างเงี้ย
ลุกเลยไปขึ้นรถ
แต่ว่าของ
ไปขึ้นรถเลยนะขึ้นรถไปตลาดไม่ตึงเลยนะ
ฉีด
ไปลุก ลุกเลย
แห้งเอาเวลา
ลุกเลย
มันอยากไม่อาบน้ำ
บ่ยังได้อาบน้ำ
เราอาบไปจกๆ
เราจะงุมหัวกันไว้เลยนะคราวนี้นี่ งุมหัวปั้นไว้เลยนะ เฮ้ย ตะอี มือสน โอเคครับผม